ครับผมเซลจานะครับจารึกนะครับที่ปรึกษาฝ่ายขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับวันนี้นะครับผมจะพามาดูเจ้า Ford Ranger XL Plus ตัวนี้เป็น 4 ประตูนะครับมาส่งมอบลูกค้านะครับที่ต่างจังหวัดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมีแต่งอะไรบ้าง สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูเจ้า Ford Ranger XL Plus นะครับตัวนี้นะครับเป็น XL Plus 4 ประตูนะครับผมมีการตกแต่งที่สวยงามนะครับแต่งฟรีนะครับจัดเต็มให้เลยนะครับอุปกรณ์แต่งมาตรฐานนะครับแล้วก็แต่งครบเซตเลยนะครับผมถ้าลูกค้าสนใจนะครับก็ติดต่อได้นะครับที่เซลจาได้นะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมทีมงาน Ford สุดซอยนะครับ เรามาดูกันเลยครับคันนี้นะครับ มีแต่งอะไรบ้างนะครับผม กระจังหน้านะครับแล้วก็กันชนหน้าตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัว F150 นะครับผมจะเป็นทั้งชุดเลยทั้งเซ็ตทั้งคิ้วล้อนะครับผม กันชนหน้า แล้วก็กระจังหน้านะครับผม กระจังหน้านั้นนะครับเป็นกระจังหน้า FORD นะครับ Ford เราจะทำเป็นสีคันนี้นะครับทำเป็นสี ดำนะครับแล้วก็เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผมตัดกันเป็นทรงสามมิตินะครับผม FORD เป็นทรงใหญ่เป็นหน้า Raptor F150 นะครับผมมาพร้อมนะครับไฟ3ดวงนะครับ ตรงกลางนะครับเป็นไฟ LED นะครับ3ดวงนะให้ความโดดเด่นนะครับที่ขาดไม่ได้ F150 นะครับจะมีนะครับ ไฟรูปตัว C นะครับผม หรือตัว U ก็ได้นะครับผมตามที่เราจะเรียกกันนะครับ เป็นไฟส่องสว่างนะครับมีความโดดเด่นตรงแก้มข้างนะครับผมมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะไฟตัดหมอกตัวนี้ก็แถมให้นะครับผมแล้วก็ชุดครอบต่างๆนะครับเราจะทำเป็นสีดำเงานะครับตัดกับสีดำด้านด้วยนะครับผมส่วนชุดครอบตัวนี้นะครับชุดครอบไฟหน้านะครับจะทำเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็มีคำว่า Ranger สีแดงด้วยนะครับ สกู๊ปฝากระโปรงนะครับตัวนี้จะเป็นทรงสูงนะครับให้เข้าให้ match กับรถนะครับผมให้ match กับกระจังหน้านะครับที่มีทรงใหญ่นะครับตัวนี้เราก็เลยใส่สกู๊ปทรงใหญ่นะครับให้ ทรงสูงตัวนี้นะครับจะเป็นสีดำตัดกับสีบรอนซ์เข้ากับตัวรถนะครับผม ให้ดูดีมิตินะครับผมมากับ สติ๊กเกอร์นะครับคำว่า Ranger นะครับเป็นมาตรฐานที่จะแต่งให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้พิเศษนะครับคันนี้นะครับล้อแม็กนะครับผมตัวนี้นะครับล้อแม็กตัวนี้ลายดอกไม้นะครับจะเป็นล้อแม็กขอบ18นะครับผมไม่ใช่16ขอบ18นะครับผมแล้วก็ยางมอนเตอร์นะครับ AT2 นะครับผม สวยงามนะครับคันนี้นะครับ แก้มยางตัวนี้นะครับผมแก้มยางตัวนี้จะอยู่ที่60นะครับผมเพราะว่า ล้อแม็กนะครับเป็นขอบ18แล้วนะครับแก้มยางอยู่ที่60นะครับผมแก้มจะเล็กนิดนึงนะครับผมจะเตี้ยนะครับแล้วก็นะครับส่วน หน้ายางนะครับจะ265เหมือนเดิมนะครับ265นะครับ ล้นออกมานะครับ เราก็จะติด คิ้วล้อตัวนี้นะครับเป็นของ F150 นะครับผม สติกเกอร์ลายสาดโคนนะครับผมตัวนี้นะครับ เราจะทำนะครับเป็นลูกค้านะครับเลือกให้แกะลายนะครับ แล้วก็มีคำว่า Ranger นะครับแล้วแกะลายเป็นชื่อของลูกค้าด้วยนะครับผมที่เขาอยากได้นะครับเป็นตัวสีแดงนะครับ คิ้วกันสาดนะครับติดแบบหนาให้นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ราวหลังคานะครับเป็นสีดำนะครับผม ข้อมือจับนะครับตัวนี้ผมจะทำเป็นสีดำเงาให้นะครับให้ดูเป็นเงานะครับ มันจะตัดกับ มือจับนะครับมือจับจะเป็นสีดำด้านนะครับมาจากโรงงานนะครับ อันนี้ก็ทำชุดครอบให้ นี่ครับไฮไลท์เด็ดที่เราจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ roll bar เหล็กนะครับ roll bar เหล็กเป็นของแฮมเมอร์นะครับทรงสั้นนะครับผมเพราะตัวนี้ลูกค้าเลือกอยากได้แบบนี้ ผมก็เลยจัดให้นะครับเป็นของแฮมเมอร์แท้นะครับทรงสั้นนะครับแฮมเมอร์นะครับมีไฟ ดวงที่3ด้วยนะครับเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ สติกเกอร์ลายข้างๆนะครับแล้วด้านหลังเป็นลายสาดโคนนะครับสวยงามนะครับคำว่า Ranger นะครับเป็นอักษรนะครับหัวแหลมนะครับผมเป็นลายกราฟิก นะครับ กันชนเหล็กนะครับตัวนี้นะครับผมจะติดกันชนเหล็กนะครับเป็นกันชนเหล็ก Outlander นะครับ จะหุ้มไปด้านข้างเลยทีเดียวนะครับป้องกันความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับกันชนจากด้านข้างนะครับ ชุดครอบนะครับดาบหลังนะครับดาบหลังตัวนี้ผมจะทำเป็นสีดำเงาให้นะครับผมเพราะว่าสีดำเงามันจะมีประกายนะครับ จะดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนด้านในนะครับผมตัวนี้นะครับมาตรฐานก็ผมก็จะติดเป็นจอ Android นะครับเป็นจอ Android 10 นิ้วให้นะครับผม นะครับจอ Android 10 นิ้วนะครับผม แล้วก็นะครับผม เบาะหนังนะครับตัวนี้นะครับปักนะครับคำว่า All New Ranger ตัวนี้จะเป็นตัวปักให้นะครับผมตัวนี้ผมจะปักให้กับลูกค้าเลยนะครับ เป็นด้ายสีแดงนะครับ ถ้าอยากได้ล้อแม็กลายไหนนะครับสามารถบอกได้นะครับตอนนี้ขอบ18เนี่ยราคาจะสูงกว่าขอบ16อยู่แล้วแต่ว่าผมแถมให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับเรามาคุยกันนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีกุญแจรีโมทให้ด้วยผมจะทำกุญแจรีโมทให้กับลูกค้านะครับเพราะ XL Plus จะเป็นกุญแจธรรมดานะครับเราจะออก XL Plus นะครับมีกุญแจรีโมทให้ด้วยนะครับ อยู่บ้านนะครับสามารถออกรถได้นะครับมีการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านนะครับผมแล้วก็ทาง ผมเองนะครับจะมาส่งมอบถึงที่บ้านได้เลยนะครับผมว่าลูกค้านะครับมั่นใจได้นะครับในการ ที่จะให้ผมบริการนะครับไม่ต้องกลัวนะครับผมอย่างลูกค้านะครับที่ผมไปส่งนี้ก็ลูกค้าที่ได้จาก ติดต่อมาทาง ยูทูป นะครับผม ทางเรายินดีให้บริการนะครับส่งถึงบ้านนะครับถ้าอย่างไรนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะได้เวลาแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไปส่งลูกค้าก่อนนะครับเดี๋ยวจะฟังก์ชันนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้าง อย่าลืมนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับพูดคุยกันได้นะครับหรือกดติดตามให้ด้วยนะครับที่ช่องผมได้เลยนะครับผมเซลจานะครับผมที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมทีมงาน Ford สุดซอยนะครับถ้าอย่างไรนะครับขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ